สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปผลมัดรวมฮานอยของวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อย วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเช่นเคยก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนอื่นใดที่เราจะไปดูผลสรุปและดูแนวทางกันนั้น เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางการคำนวณสูตรย้อนหลังเท่านั้น และเป็นการคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์สำหรับคนชอบคำนวณคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพรให้ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านโชคดีครับผม ที่เห็นอยู่นี่เป็นแนวทางเมื่อวานวันที่ห้ากันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราก็มาเช็คสายออกกำลังกายสายลูดสายตัวช่วยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะ ผมวางไว้ที่ เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ เก้า ก็เข้าไปที่ ศูนย์เก้า กิจ สี่เก้า กา เจ็ดเก้า พิ เก้าสอง วี นะครับ มาทั้งหมด สี่ รอบนะครับ ศูนย์ ครับ ศูนย์ ก็มาที่ ศูนย์เก้า กิจ สี่ศูนย์ กา สี่ห้า ปก สี่แปด วี นะครับ มาทั้งหมด สี่ รอบนะครับ ส่วนหนึ่งเมื่อวานนะครับ ไม่มานะครับ ไม่มานะครับ เข้าไปทั้งหมด แปด ครั้งใน เจ็ด หน่อยนะครับ แปด ครั้งใน เจ็ด หน่อย ผมยอมรับเลยครับว่านะครับผมสูตรนะครับผม สูตรสายออกกำลังกายนี้นะครับผมดีเยี่ยมนะครับในแต่ละวันนะครับนะครับ ถือว่านะครับ เป็นสูตรที่ดีมาก เป็นตัวช่วยที่ดีมาก มาดู สิบสอง คู่เจาะนะครับ ภายใน เจ็ด หน่อยนี้นะครับผมก็คือกาชาด เฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ วี ไอ พี สามัคคี และพัฒนา สถิติ เจ็ด หน่อยนี้คู่เจาะเข้าตัวใดบ้างครับ มาดูครับ เข้าไปที่นะครับ เจ็ดเก้าพิครับ นะครับ เข้าไปที่ศูนย์เก้ากิจ นะครับ นะครับเข้าไปสอง สองคู่เจาะนะครับสองคู่เจาะ ก็คือเก้าเจ็ดกับเก้าศูนย์นะครับผม นะครับ ก็ถือว่าเจ็ดนอยมานะครับสองมาสองคู่นะครับ ถือว่าเป็นนะครับผมสถิติก็ ถือว่าดีนะครับพอใช้ได้นะครับผม ทีนี้มาดูส่วนของงบน้อยหรือว่าชอบมากที่ผมทำขึ้นมา สายลูดสายออกกำลังกายสายตัวช่วยผมวางไว้ที่เก้าตัวเดียวนะครับจากสามตัวเก้าศูนย์หนึ่งลงมาที่เก้าตัวเดียว เก้าเราก็เช็คไปแล้วครับนะครับเข้าไปทั้งหมดสี่รอบ นะครับ นะครับเข้าไปหมดสี่รอบ ส่วนคู่เจาะที่นำมาหกคู่นี้นะครับ หกคู่นี้นะครับ นะครับ ไปเข้าเก้าศูนย์ไปเข้าเก้าเจ็ดนะครับ นะครับ หกคู่เจาะที่เน้นให้ไม่เข้านะครับต้องขออภัยเข้าแต่เฉพาะ นะครับสายออกกำลังกายสายตัวลูดนะครับผมเข้าสี่รอบนะครับ นะครับก็ถือว่ายังเป็นแนวทางที่ดีนะครับผมไม่เสียหายใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะครับเป็นแนวทางที่ดีต่อนะครับ ทีนี้เราก็มาดูต่อของวันที่หกครับ นะครับ วันที่หกจะเป็นอย่างไรนะครับ วันที่หกนี้นะครับตัวรูดนะครับตัวรูด วันที่หกนี้ตัวรูดไปที่ เก้าศูนย์หนึ่งตัวเดิมเลยครับผม นะครับ นะครับได้ตัวเดิมนะครับ มาดูคู่เจาะครับ แปดห้า เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด สองสาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งสองครับ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งครับ มาดูสาย นะครับผมสายงบน้อยนะครับ ชอบมาก ชอบมากวันนี้นะครับผมให้ไปที่หนึ่ง นะครับ เมื่อวานไม่มานะครับหนึ่งวันนี้จะมาไหมนะครับ ให้ไปที่หนึ่ง มาดูครับ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า แปดห้า สองสาม นี่คือแนวทางนอยวันที่หกตุลานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีดังนี้ครับผม นะครับ ก็นะครับผม ก็ขออวยพรให้แนวทางที่ผมวางไว้ให้กับพี่น้องนี้นะครับเป็นแนวทางที่ดีกับพี่น้องทุกๆวันครับผม ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจครับผม ขอทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ